ที่เนี่ยมีการใช้หัว Ulthera เนี่ยมากที่สุดในภาคตะวันออกทำแล้วก็เห็นผลจริง แล้วก็หลังการทำอะค่ะไม่ต้องพักฟื้นไม่เจ็บสามารถแต่งหน้าไปทำงานได้ตามปกติ ก็โดยรวมแล้วก็ประทับใจบริการดีค่ะ
ดีเจแป้งจากคลื่นแชท เอฟ เอ็ม ค่ะหมออ้อใช้หัวของ Ulthera มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกเลย แล้วก็ติดหนึ่งในสิบห้านะคะของประเทศ คือแบบบริการดีมากๆ ทุกคนมากันเยอะมากมาใช้บริการคุณหมออ้อที่ The Wish Clinic นะคะ
การที่ลุกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าหน้าแบบหุบเข้าไปแบบเล็กมากๆแล้ว แล้วคุณหมอยิงให้ถูกจุด มันเลยทำให้จี้ไม่รู้สึกเจ็บเลย แล้วคุณหมอแบบยกทั้งหมดให้จี้นะคะ ยกตรงบริเวณคิ้วให้จี้ด้วย ข้างเนี้ยจะดูแบบยกมากกว่าดู firm กว่า เยอะเลย
หลายคนก็ทักว่าไปทำอะไรทำไมดูผอมลง ผมทำ Ulthera ยกกระชับนะครับ เก็บรูปหน้าตรงนี้แล้วก็เก็บเหนียงใต้คางนะครับทำไปประมาณ สาม เดือนแล้วนะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกรอบหน้านะครับ ชัดขึ้น ถ้าลองดูด้านข้างก็จะเห็นว่าไม่มีเหนียง ช่วงนี้เวลาไปถ่ายงานที่ไหนก็รู้สึกมั่นใจมากๆ ถ่ายมุมไหนก็ออกมาดูดีไปหมดเลย ต้องขอบคุณผลงานดีๆแบบนี้นะฮะจาก The Wish Clinic by หมออ้อนะฮะทำ Ulthera ที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ลงทุนครั้งเดียว แต่ให้ผลในระยะที่ยาวกว่านะครับ การทำ Ulthera ให้ผลถึง หนึ่ง ปีเลยนะฮะ